เลดี้เหรอเลดี้กาก้า ตัวเมียป่ะ
อ่ายังไม่รู้พวกนี้ต้องตรวจจอดตรวจเลือดเลย ต้องตรวจเลือดฮะ ต้องตรวจเลือด
ติดต่อมาก็จบก็จบได้เลย
ครับต้องตรวจเลือด
ตัวละแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวมุมมากๆตายไปเรื่อย
ปากเนี่ยคนรักนกนั่นเลยนั่งอยู่เนี่ย เรื่องเยอะ
ยินดี
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่น้อยโทรไปก็ดีใจ
อ่า เพราะตอนแรกผมโทรไปบอกเขาเองสุรเชษฐ์อ่ะบอกว่ามีมีเพราะเพราะลูกชายเลี้ยง น้องโอ๊คเขาเลี้ยงลูกชายผมอ่ะเขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงที่หายไป
อ่าน้องออยกล่าวมาเลยครับ วันนี้ได้มารับนกของเรา ฮะ
ก็ ขอบคุณพี่ตำรวจแล้วก็ก็คุณพี่ที่จับได้ค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าทีแรกก็ไม่คิดว่าจะตามได้เร็วขนาดนี้ค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้คืนด้วยซ้ำเพราะว่านกก็หายค่ะ
ครับ
ดูแล้วเป็นนกของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวานตอนเที่ยงกว่าค่ะ
หลุดตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ครับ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 ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับก็ยกไปเลยนะ